ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองและก็พื้นที่บ้านหนองจานซึ่งตอนนี้ยังส่อแววระอุอย่างต่อเนื่องก็ยังคงตึงกำลังทั้งสองฝ่ายไว้อยู่แต่มันก็ยังมีอีกเรื่องดีหนึ่งที่เราต้องอัปเดตและก็พูดถึงกันนะครับก็คือกรณีของมาดามรถถังคิดค้นสำเร็จแล้วครับก็คือรถโดรนซึ่งก็ได้มีการส่งไปยังแนวหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับเขมรมีโดรนใช่ไหมเราเนี่ยมีรถโดรนกันเลยพร้อมกับล่าสุดสื่อเขมรหลายสื่อครับมีการออกมารายงานว่าสั่งระดมประชิดหนองจานกันเลยทีเดียวแต่ทางฝั่งฝั่งชายแดนของไทยเราเองก็ยังจับชาวเขมรที่หนีตายอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดจับได้ถึงสิบคนซึ่งอดอยากไส้แห้งไม่มีจะกินโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตลอดพื้นที่แนวชายแดนกันก่อนนะครับก็คือเจ็ดจังหวัดชายแดนโดยก็เป็นรายงานจากฝ่ายความมั่นคงครับที่ออกมาบอกว่าเหตุการณ์ยังปกติทุกอย่างอยู่แต่ว่าในส่วนของพื้นที่บ้านหนองจานครับเรายังคงตึงกำลังเต็มพื้นที่ซึ่งก็มีการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในทุกรูปแบบแล้วก็มีรายงานจากทางกองทัพภาคที่สองออกมานะครับว่าเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยยังคงตึงกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองอยู่และก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวจากฝ่ายกัมพูชาที่ใช้โดรนอย่างต่อเนื่องและยังมีการใช้กระสอบทรายท่อนไม้เพื่อปรับปรุงฐานที่มั่นของกัมพูชาในบางพื้นที่ซึ่งฝ่ายไทยเราครับก็ได้จัดกำลังประจำจุดเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็พร้อมตอบโต้กับสถานการณ์ที่มีการลุกล้ำอธิปไตยไทยเราขณะเดียวกันครับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนั้นก็มีการชี้แจงตอบโต้กัมพูชาที่ก่อนหน้านี้มีการประท้วงไทยว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนกัมพูชาเองแต่ไทยเราก็ยังย้ำว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมันเป็นดินแดนของไทยเราครับคือเราเนี่ยใช้เป็นพื้นที่พักพิงยามสงครามเท่านั้นรอบนี้จะดำเนินตามกฎหมายและก็ปฏิบัติตามหลักสากลนี่ก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงของไทยเราส่วนการอัปเดตแบบไม่เป็นทางการนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการตรวจพบทหารเขมรสองนายที่แอบซุ่มดูทหารไทยเราเนี่ยใกล้ๆแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงครับแล้วก็มีการด้อมด้อมมองมองไม่รู้ว่ามองอะไรนะคือพยายามยั่วยุก่อกวนเราหรือว่าไม่เคยเห็นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเขมรจะมาสอดแนมเราตลอดเมื่อวานนี้สองคืนติดเนี่ยก็มาส่องไฟดูทหารไทยเราส่องดูทหารไทยเราบริเวณพื้นที่แนวชายแดนด้วยนะครับและยังมีอัปเดตล่าสุดออกมานะครับทหารเขมรเองก็มีการอ้างว่าตรวจพบโดรนของไทยเราเนี่ยเป็นชนิดเครื่องยนต์น้ำมันแต่ว่าถูกเครื่อง jammer ยิงตกที่จังหวัดอุดรมีชัยใกล้กับปราสาทตาเมือนซึ่งดูสภาพเครื่องบินแล้วโอ้โหไทยเราคงไม่ใช้แบบนี้ครับเพราะมันแทบจะไม่ใช่โดรนเลยมันน่าจะเป็นเครื่องบินบังคับที่เก่ามากๆนะครับแล้วปีกก็ยังรัดด้วยหนังยางซึ่งมีราคาเนี่ยถูกกว่าโฟมด้วยซ้ำแต่ว่ากองทัพกัมพูชากองทัพเขมรเนี่ยก็พยายามสร้างสถานการณ์ว่าเฮ้ยไทยเราบุกไทยเรายั่วยุนะแต่ผมคิดว่าเป็นของเขมรเองที่มีการเล่นกันแล้วมันไปตกอยู่โซนของฐานที่มั่นของเขมรสุ่มมั่วไปหมดแล้วประกอบกับมันยังมีภาพและก็คลิปออกมานะครับกองทัพกัมพูชามีการทำพิธีเสริมดวงชะตาครับก็คืออยู่ยงคงกระพัน ให้กับทหารล็อตใหม่ที่จะเดินทางไปยังแนวหน้าโดยก็มีหมอผีนะได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครับด้วยการลองของว่าเหนียวจริงหรือเปล่าซึ่งก็มีคำกล่าวออกมานะครับว่าปืนใหญ่และก็สไนเปอร์ของไทยนั้นจะไม่สามารถระคายผิวหนังของทหารกัมพูชาได้แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็เช่นกันซึ่งก็ยังมีการเสริมอีกนะครับว่าในช่วงที่ปะทะกันเนี่ยทหารเสียมของเราก็หายไปประมาณ สี่หมื่น กว่าคนแล้วทหารของกัมพูชาเนี่ยไม่มีใครหายไปสักคนเดียวก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กองทัพกัมพูชามีตำแหน่งหมอผีด้วยส่วนใหญ่ก็จะลองของมีเสื้อผ้าที่ใส่ยันแต่ว่าล่าสุดครับมันยังมีรายงานออกมาเกี่ยวกับการสงสัยของสื่อเขมรเองนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลเขมรกองทัพเขมรมีการรายงานอย่างต่อเนื่องว่าเฮ้ยทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตกันหลายนายเลยสุดท้ายก็โป๊แตกกับการที่เราเนี่ยจัดพิธีสดุดีของทหารไทยเราทั้งหมดสิบห้านายกลายเป็นว่าข่าวนี้มันโด่งดังไปถึงเขมรครับแล้วก็มีการสงสัยว่าแล้วทำไมไทยเนี่ยประกาศว่ามีพิธีส่งทหารพลีชีพเพียงแค่สิบห้านายเท่านั้นแต่ฝั่งของทหารเขมรเองครับกลับประกาศว่าทหารในเราเนี่ยกระจายเสียชีวิตกันเต็มพื้นที่ในทุกสมรภูมิเลยซึ่งเขาก็สงสัยกันว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่แล้วทหารไทยที่บอกว่าเสียชีวิตเป็นพันๆเนี่ยหายไปไหนหมดอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรเริ่มสงสัยแล้วครับกับการปล่อย fake news ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเชื่อได้เราจะสูญเสียไปเป็นพันทั้งที่เราก็มีการชี้แจงทุกอย่างมีการรายงานทุกอย่างและก็มีการจัดพิธีอย่างสมเกียรติด้วยต้องสารุดีทหารไทยเราทหารกล้าทั้งหมดสิบห้านายเอาละมาต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่ารถถังมาแล้วครับโอ้โหล่าสุดมาดามรถถังของเราไปต่อเดินหน้าพัฒนารถโดรนโมบายให้กับกองทัพภาคที่สองทั้งเรื่องของการลาดตระเวนเรื่องของการใช้โดรนและส่งมอบรถคันแรกไปแล้วสุดยอดนะครับคือรถโดรนเนี่ยมันเป็นรถที่เราขี่ไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานรู้พิกัดของเขมรซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาให้ใช้งานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือการที่เราผลิตเองแบบนี้มันจะป้องกันการถูกตรวจจับและความลับของโดรนเราความลับของทหารไม่รั่วไหลเขมรจะจับคลื่นไม่ได้เลยซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีการปะทะกันในช่วงห้าวันมาดามรถถังเองก็บอกว่าเราเนี่ยส่งโดรนไปทีไรครับเขมรจับคลื่นได้ตลอดเพราะว่ามันลิงก์กันนะเราสั่งจากจีนเขมรก็สั่งจากจีนมันจะไม่จับกันได้แล้วก็กลายเป็นว่าการปฏิบัติภารกิจนั้นมีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเพราะถูกเขมรตัดสัญญาณถูกเขมรทำลายไปแต่ว่ารอบนี้การมีทั้งรถและก็การมีทั้งโดรนนั้นมันจะทำให้เขมรตรวจจับคลื่นไม่ได้แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้มาดามรถถังเองก็ได้ดำเนินการออกแบบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับข้อต่อสายพานซ่อมรถให้กับกองทัพออกแบบรถ First Win สี่คูณสี่และก็รถสะเทือนน้ำสะเทือนบกแปดคูณแปดซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนนะครับก็มีการทำรถเกราะกันกระสุนกันระเบิดยังรวมไปถึงรถฮัมวี่รถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เรียกว่าเป็นแม่ทัพของจริงนะครับมาดามรถถังคือจัดหนักจัดเต็มให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของการคิดค้นโดรนเนี่ยผมว่าชาติไทยเราไม่เป็นรองใครนะเพราะขนาดรถถังเนี่ย ยู เอ็น ยังขอไปใช้หรือว่าชาติอื่นๆสี่สิบเก้าชาติยังนำเข้าจากไทยเราเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเอามากๆมาต่อเนื่องกันกับอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงพื้นที่บ้านหนองจานกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างที่ล่าสุดนั้นสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง เอ บี ซี กัมโบเดียของเขมรครับก็กำลังปลุกระดมม็อบจากทั่วประเทศให้ไปที่หนองจานครับซึ่งเราก็ต้องระวังมวลชนขนาดใหญ่ที่จะออกมาสร้างสถานการณ์แบบนี้แต่เท่าที่ดูบรรยากาศตอนนี้ล่าสุดนะครับก็พบว่ายังมีการเกณฑ์ชาวบ้านเนี่ยปักหลักอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องพร้อมกับสร้างซุ้มสำหรับสั่งการครับแล้วคาดว่าจะอยู่ยาวมีอาหารเลี้ยงทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วประกอบกับเขมรตอนนี้ก็อันธพาลอย่างต่อเนื่องนะครับมีการโห่ร้องตะโกนขับไล่ทหารไทยเราขณะเดินตรวจลาดตระเวนที่กลางทุ่งนาด้วยมันก็เริ่มมีคนที่จะปั่นกระแสกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนยังน้อยอยู่นะครับไม่เหมือนกับวันที่เขมรนั้นบุกไทยเราคนก็ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้พอวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มบางตามากขึ้นแต่ก็อาจจะปะทุกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ในช่วงที่ก่อนปะทะกันห้าวันเนี่ยก็มีการปลุกระดมจากสื่อนี้ของเขมรเองนะครับที่โพสต์ชักชวนชาวเขมรนั้นให้ไปป่วนปราสาทตาเมืองทมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ป่วนนะครับเพราะว่าเราปิดปราสาทก่อนซึ่งรอบนี้ยังไม่หลับไม่จำครับยังจะเอาอีกแล้วการที่บุกสร้างฐานขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นเครื่องการันตีว่าฮุนเซนสั่งการแน่นอนแล้วทหารเขมรก็อำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่นะครับมีการตั้งฐานที่มั่นด้วยแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งครับในบริเวณพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยก็ยังตรวจพบแรงงานเขมรสิบนายครับหนีความอดอยากลักลอบเข้าไทยแล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไปกว่านั้นก็คือถูกเพื่อนเขมรด้วยกันเนี่ยหลอกซ้ำหลอกซากอีกนะครับเก็บค่าหัวแล้วก็ทิ้งไว้กลางทางเลยซึ่งก็เป็นกองกำลังบูรพาครับสามารถเข้าสกัดแรงงานเขมรได้สิบรายที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยทั้งหมดก็ให้การว่าได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเนื่องจากมีเรื่องแนวชายแดนแต่เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทำต้องเผชิญกับความอดอยากจึงตัดสินใจกลับมาทำงานในไทยอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถูกนายหน้าชาวกัมพูชาครับหลอกลวงเรียกเก็บคนละ สองพัน บาทและก็ทิ้งไว้กลางทางจากนั้นเนี่ยก็มีผู้นำชาวกัมพูชาสามคนมารับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับโดนไทยเราจนได้ซึ่งตอนนี้น่าจะเกือบสามร้อยคนแล้วนะที่ลักลอบเข้ามาในดินแดนไทยเราและผมก็เชื่อว่ายังจะมีมากกว่านั้นอีกบวกกับล่าสุดนั้นมันมีรายงานจากฝั่งเขมรออกมานะครับว่าสินค้าไทยเราเนี่ยลดราคาถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางอย่างเนี่ยมีการแจกฟรีด้วยมันก็เลยทำให้ผู้คนของเขมรครับน้ำลายไหลเลยจนมีสื่อของเขมรออกมาเตือนว่าพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาโปรดอดทนเอาไว้อย่าลืมนึกถึงเครื่องบิน เอฟ สิบหก และก็ควันพิษจากไทยอันนี้เขมรจะอดตายไม่ไหวแล้วนะครับคือ อาหารอะไรเขาก็กินหมดแหละน้ำลายไหลขนาดนั้นนะครับราคาลดขนาดนี้จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่รักชาตินี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตของสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราครับในวันที่หกกันยายนยังไงรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมีการปลุกระดมกันมากขึ้นเนี่ยเขมรก็ยังจะทยอยมาเหมือนเดิมก็รออัปเดตกันอย่างใกล้ชิดนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ยืนใส่กูอาจารย์ ยืนใส่กูอะเนี่ยมึงฮะ
เห็นไหม เออนั่นแหละเออถ่ายไว้ตรงนี้แหละเออ แต่ถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงเห็นท่านไปเห็นมันแล้วกระตุก
ผมลงเพลงซ้ำเบิงอยู่ได้ปะ
อ๋อ
มันมาประมาณสองคนครับแต่ไอ้คนหนึ่งไม่รู้ไปไหนครับ นะฮะไม่คนนี้ไม่มีอาวุธครับ
ฮะ
น่าจะไม่ได้อาวุธมา
อืมอ่า